ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องนี่เลย Power Gacha นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะ ทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ 100% นะครับ ปลอดภัยหายห่วง ก็ใครที่สนใจนะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะสอบถามเนี่ยก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ Power Gacha ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกม SealMobile นั่นเองนะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ SealM นั่นเองนะเรียกง่ายๆว่า Seal แล้วกันนะครับ ก็สำหรับตัวของเกม Seal นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีตัวของเซิร์ฟเวอร์ C มาแล้วนะครับก็มีกิจกรรมลงทะเบียนอะไรแบบเยอะแยะมากมายนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับ อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับ มีของรางวัลตอบแทนด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ลุ้นรับพวกมือถือโทรศัพท์มือถืออะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปร่วมเล่นกิจกรรมได้นะครับก็สำหรับตัวของภายในคลิปนี้นะครับ ผมเนี่ยก็จะมาสอนเพื่อนๆละกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นก่อน หรือว่าอยากจะไปศึกษาหาข้อมูลก่อนนะครับผมเนี่ยก็จะมาสอนเพื่อนๆลงระบบ PC ให้เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำตามผมได้เลยนั่นเองนะครับเป็นทีละขั้นตอนไปนั่นเองนะโอเค เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มรับชมกันเลยละกันนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราเนี่ยไปหาโปรแกรมจำลองที่เราจะเอามาเล่นเกม sealmobile นั่นเองนะก็ไม่ว่าจะเป็น BlueStacks หรือ Nox หรือว่า Game Loop อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือแล้วแต่สะดวกสบายของคุณผู้ดูเลยนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมใช้เป็น LD Player 9 64 บิตนั่นเองนะ ใครที่ใช้ตามผมเนี่ยสามารถทำตามผมได้เลยนะครับขั้นตอนแรกให้เราไปหาโปรแกรมจำลองมานะครับหลังจากที่เราได้โปรแกรมจำลองมาแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยมาที่เมนูตรงนี้นะครับ หรือว่าเป็นขีด3ขีดนะครับให้เรากดเข้ามาปุ๊บแล้วก็มาที่การตั้งค่าซอฟต์แวร์นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยมาที่การตั้งค่าอื่นๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีภาษาอยู่นะครับ ให้เราเนี่ยเปลี่ยนภาษาไทยนะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่ปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็บันทึกการตั้งค่าเลยนะแล้วก็ restart ไปเลยนะครับ นี่ที่เหลือก็รอให้โปรแกรมนะครับ rerun ก่อนนะครับ ให้ดาวน์โหลดอะไรให้เสร็จสรรพก่อนนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ใช้โปรแกรมอื่นนะครับ ก็ลองไปหาวิธีปรับเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาอังกฤษละกันนะครับสำหรับใครที่ใช้ LD Player 9 ทำตามผมได้เลยนะครับ นี่ตามนี้เลย หลังจากผ่านไปขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เราเนี่ยไปดาวน์โหลดลิงก์ APK มานะครับ นี่จะเป็นลิงก์ APK ตัวของ Seal ไต้หวันนะครับ ก็ให้เราเนี่ยไปดาวน์โหลดมานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาได้แล้วเนี่ย ก็ให้เรานะครับเอาลิงก์ตรงนั้นนะครับ มาลากใส่ตัวของโปรแกรมของเราเลยนะครับ นี่แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวโปรแกรมเนี่ยจะวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็กดเข้าเกมได้ปกติเลยนะครับ นี่ปุ๊บ เดี๋ยวที่เหลือก็รอนะครับตอนนี้เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นค่ายของ Paywin นะครับแล้วก็ที่เหลือเราก็รอดาวน์โหลดอีกนิดหนึ่งนะครับเห็นได้ชัดนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเป็น patch ภาษาอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะปล่อยให้ดาวน์โหลดไปละกันนะครับนี่สำหรับใครที่ไม่ได้ตั้งค่าตัวของโปรแกรมให้เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็ภาษาที่เราติดตั้งตอนแรกเนี่ยจะเป็นภาษาของไต้หวันเลยนะก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นลำบากนะครับเนื่องจากภาษาของไต้หวันเนี่ยมันเข้าใจยากนั่นเองนะครับใครที่แบบไม่ได้เรียนสายแบบนั้นมานะครับก็เรียกได้ว่าเล่นยากนะครับก็ถ้าเราเล่นเป็น patch ภาษาอังกฤษเนี่ยน่าจะแบบจับทางได้ง่ายกว่าหรือว่าคำทางได้ง่ายกว่านั่นเองนะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวของการติดตั้ง SealMobile นะครับในตัวของ patch ภาษาอังกฤษนะครับระบบ PC นะมีแค่ประมาณเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปดูระบบตัวของคลาสอาชีพสักหน่อยนะครับว่ามีอาชีพอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวรอดาวน์โหลดสักครู่นะครับซึ่งผมเนี่ยก็ชอบนะสามารถกด skip ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวทางระบบเกมเนี่ยเห็นไหมคือเราสามารถกด skip ได้เลยนะครับนี่ปึ๊บกด skip ไปเลย ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าเข้าเกมตัวของ Seal Mobile นั่นเองครับก็เรียกว่าสวยอยู่พอสมควรเลยนะไม่แย่นะครับแล้วก็ระบบ login ก็จะมี2ระบบนะครับมี Facebook มี Google นะครับก็อย่าลืมไปสมัคร Gmail ไก่ละกันนะครับเผื่อขาย ID นะครับนี่ก็ตามนี้เลยนะก็กดยืนยันทั้งหมดนะครับนี่โอเคซึ่งผมเนี่ยได้ทำการลองเข้าดูแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปดูคลาสสักหน่อยนะครับนี่ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นเลเวล1เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคลาสกันสักแป๊บหนึ่งละกันนะครับคลาสอาชีพเนี่ยก็จะมีทั้งหมด6คลาสนะครับจะมี Beginner นะครับมี Priest นะครับแล้วก็มี King Knight นะครับมี Mage มี Warrior มี ตัวของ Clown นะครับหรือว่าเป็นตัวตลกนั่นเองนะครับก็ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยอาชีพนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆพวก Assassin อะไรแบบนี้นะครับจะเป็นพวกสายฆ่าอะไรแบบนี้นะครับมีดคีอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะแล้วก็จะมีพวก Warrior นะครับ Warrior เนี่ยก็จะเป็นอาชีพที่โดดเด่นแบบกึ่ง tank กึ่ง damage ละกันนะครับในระบบ PC นะครับส่วนในมือถือเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับซึ่งก็จะแบ่งแยกเป็นแบบ2สายเหมือนกันนะมีแบบ Warrior สาย skill แบบกระโดดทีนี่คือแรงมากนะครับแล้วก็อีกสายหนึ่งก็คือจะเป็นสาย combo อะไรแบบนี้นะซึ่งสาย combo เนี่ยก็โหดเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ยอดฮิตเหมือนกันนะครับ Warrior ต่อมาก็จะเป็นอาชีพ Mage นะครับซึ่งอาชีพ Mage เนี่ยก็โดดเด่นพวกเวทแรงอะไรแบบนี้นะครับก็ปิดมอนแบบยิงดอกเดียวตายยิงดอกเดียวตายอะไรแบบนี้นะครับจะแตกต่างกับอาชีพอื่นที่จะต้องแบบปิดมอนหลายฮิตหน่อยอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือผมยกตัวอย่างมาจาก PC นะอาจจะแบบไม่ใช่อย่างที่ผมพูดก็ได้นะครับประมาณนี้แล้วก็อีกหนึ่งอาชีพเป็นอาชีพ King Knight นะครับก็ King Knight เนี่ยก็เรียกได้ว่า PP ก็โหดฟาร์มก็ดี นะครับก็จะแบ่งเป็น2สายเหมือนกันจะมีสายทุบนะครับนี่ทุบเปี้ยงแล้วก็สายโดดนะครับก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเรียกกันว่าสายโดดกับสายทุบอะไรแบบนี้นะครับก็ถ้าเป็นสายทุบเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาไปฆ่าคนมากกว่านะครับสายโดดเนี่ยจะเอาไว้ฟาร์มนะครับประมาณนั้นนะครับมันจะฟาร์มไวนะก็สามารถแบบลากมอนมาเป็นหมู่ๆแล้วก็โดดแบบทีเดียวตายอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็สายทุบเนี่ยก็จะเอาไปฆ่าคนอะไรแบบนี้นะครับใน PP อะไรแบบนี้นะประมาณนี้ซึ่ง Knight เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่ทั้งถึกทั้งมี damage เหมือนกันนะครับ และก็อีกหนึ่งอาชีพเนี่ยก็จะเป็นพระนะครับพระเนี่ยถ้ายกตัวอย่างใน PC นะครับก็จะมี 2 รูปแบบนะก็จะมีพระ full sup เลยแล้วก็มีพระสายทุบก็มีเหมือนกันนะครับมีทั้งแบบเป็น carry เองก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าในเวอร์ชันนี้สามารถทำได้หรือเปล่านะครับประมาณนั้นละกันนะแล้วก็อีกหนึ่งอาชีพเป็นอาชีพ beginner นะครับอันนี้เนี่ยถ้าเป็นใน PC เนี่ยแทบจะไม่มีคนเล่นเลยนะครับถ้าเป็นใน PC นะแต่ว่าถ้าในมือถือเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีคนเล่นเยอะไหมโหดหรือเปล่านะครับก็อาชีพมีทั้งหมดประมาณ6คลาสนะครับไม่รู้ว่าแบ่งเป็น2สายยังไงอะไรแบบไหนนะครับอันนี้คือไม่แน่ใจนะครับก็มีประมาณ6อาชีพละกันนะครับก็ประมาณนี้นะของ SealMobile นะครับมีอาชีพประมาณเท่านี้เลยก็สำหรับภายในคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวขอแจ้งอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนี้นั่นเองนะครับก็สามารถไปกดลงทะเบียนกันไว้ก็ได้นะครับก็ตอนที่เกมเปิดจริงเนี่ยเราจะได้ของรางวัลข้างล่างนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าของเนี่ยก็ดีอยู่นะครับก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยแล้วกันแล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยสามารถลุ้นรับพวกโทรศัพท์มือถือได้นั่นเองนะครับก็ใครที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมก็อย่าลืมไปลองดูแล้วกันนะครับสามารถไปดูที่หน้าแฟนเพจได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไปให้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในทำคลิปต่อไปด้วยละกันเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ